ฮัลโหลครับฮัลโหล เดี๋ยวผมสอนทีมตีป๋อให้นะครับ อันนี้ทีมนี้ กดจัดทีมก่อน ทีมประมาณนี้นะฮะ หลงหลง จะต้องถือ speed เยอะสุด เพราะว่าเราจะให้หลงหลงตายแค่ตัวเดียว สปิริตก็ทำไว้พลังจิตก็ทำไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามีประโยชน์ ตัวที่สองก็ต้าหลิวถือเลือดเหมือนเดิมครับ ออสการ์ก็ถือ crit rate แต่ว่า speed ต้องเกิน 900 นะครับ เพราะว่าที่เราใช้ออสการ์แทนน้องถั่วได้ เพราะว่าออสการ์เวลามัน skill ครั้งแรกมันจะมีกัน damage ให้ครับ ถ้าเกิดมัน skill ไม่ทันเราจะโดนป๋อสับตาย แต่ถ้าเกิดใครเล่นแล้วไม่ work จริงๆ ก็ใช้มังกรขาวก็ได้ครับ แล้วก็ตามที่เหลือก็ ถังเลี่ยถือ ATK ครับ แต่ว่าดัน crit dam ให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ เซียวอูผมลง crit rate ทั้งหมดฮะ ไม่ได้เน้น crit dam เพราะว่าลง crit rate มันแรงกว่านะครับ แล้วก็ ปีตรงก็สปิริตผมก็ทำตามปกตินะครับ แล้วไอ้พวกเซต skill ไอ้ชุด400,000นะครับ มาใส่ให้ออสการ์ครับ เพราะว่า อันนี้มันบอกว่าเวลาใช้เกียร์ครบเนี่ย มันจะดึงแถบแล้วเพิ่ม damage นะฮะ ก็ใส่ออสการ์ดีสุดครับไอ้เซตใหม่ เริ่มตีกันเลยนะครับ ก็ ไม่พอไม่มีกรขาแล้วเราก็จิ้มหัวยาเลย มาถึงให้หลงหลงยกมือเลย buff ใส่ เพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวถังเลี่ยมันจะเปิดกายแท้แล้วไอ้ buff 6ชั้นเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ถังเลี่ยแทน เราต้องการให้อยู่ที่เซียววู เราก็เลย ต้องรีบยกมือเลย ซึ่งไม่มีปัญหาครับเซียวอูมันยังเปิดกายแท้ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอร่าง2เนี่ยหลงหลงมันจะตายครับ ดูนะฮะ เดี๋ยวหลงหลงมันจะตายตอนร่าง2ที่ต้องใช้ถังเลี่ยเพราะว่า มันไอ้นี่ มันเป็นตัวที่มีความสามารถ ในการป้องกันการตายของทีมได้ครับสำหรับโหมดนี้นะฮะ คือพอมันมุดปุ๊บป๋อมันจะฆ่าเราไม่ได้ครับ แต่ปกตินี่เมื่อก่อนผมใช้กรขาวเพราะว่าเห็นไหมฮะ ป๋อมันมีฟาดปกติด้วยนะฮะ ซึ่งมันแรงฮะ เมื่อก่อนเขาก็เลยใช้มังกรขาวกัน เพราะว่าถ้ามีโล่มันฟาดไม่ตายแน่นอนครับ แต่คราวนี้เราเห็นไหมครับ ถ้าเราใช้ออสการ์ออสการ์มันจะมีที่ขึ้นว่าเลข6อ่ะ มันลด damage ได้6ครั้งครับ ก็คือใช้ความเสี่ยงครับ ถ้าเกิดใครสามารถกันได้ไม่ตายครับ ใช้ออสการ์ damage ดีกว่าครับ เนี่ยผมก็ให้ปีตรงมันกัดก่อน จนชั้น damage มันครบ เห็นไหมฮะ มันโดน damage แต่มันไม่ตาย เพราะว่ามันมีต้านอยู่ คราวนี้ผมก็โอเค พอแล้ว buff 3ชั้นพอ อันนี้ก็ เซียว skill ได้เลยครับ พอละ เหมือนเดิมครับ ออสการ์พอสัก3ส้มขึ้นไปก็กดตีธรรมดาทีนึงครับ เพราะว่ามันจะได้ buff ใส่บอสครับ เกรดต้องเกิน3ส้มขึ้นไปนะถึงจะคุ้มนะครับ เพราะว่ามันบันทึก damage ความแรงตามเกรดที่เรายิง แต่ถ้าเกิด5เกรดเลยเนี่ย มันจะใช้ skill ครับ ดังนั้นส่วนมากเขาจะกดกันที่3เกรด4เกรดนะครับ เห็นไหมฮะ ผมไม่ตาย เพราะว่าออสการ์มันกัน damage ให้อยู่ มันก็เลยตีได้ คราวนี้ก็ปล่อย damage ไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ไม่ยังไงก็ไม่ตายครับ เหลือ4ชั้นแล้ว ยังไงบอสตายก่อน ไอ้เกราะนี้หมดแน่นอนครับ 3เกตผมกด ออกตีปกติไป 5เกตถ้า5เกตมันก็ skill เราตีปกติครั้งเดียวพอครับ หาจังหวะดีๆครับ ผมก็ยังหาจังหวะที่เป๊ะๆไม่ได้ แต่ว่าส่วนมากจะใช้ตอน4ช่องครับผม ทำไมเซียวอูถึงเปิดกายแท้ได้ เพราะว่าหลงหลงมันตายแล้วครับ พอตายปุ๊บเขตแดนมันหาย คราวนี้เซียวอู มันก็เลยสามารถเปิดเขตแดนของมันเองได้ ก็เลยไม่มีปัญหาที่จะให้หลงหลงยกมือในร่างแรก ส่วนไอ้เรื่อง damage เนี่ย ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ เพราะว่า damage ตัวเซียวอูมันแกว่งมากฮะ คือรอบไหนจะแรงก็แรงฮะ รอบไหนไม่แรงก็เบา <laughs> เนี่ยคือแล้วแต่ดวงอะ <laughs> แต่พอไม่ได้ใช้น้องถั่วแล้วมันระเบิดต้นไม้ไม่ทันครับ ไอ้5ครั้งอะครับ มันจะได้แค่4 ผมลองแล้ว แต่ว่า damage ดีกว่าตอนใช้กรขาวเยอะมากเลยฮะก่อน วิธีตีก็ประมาณนี้ครับ